SMG Talk.
เสร็จสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับกิจกรรม เอส เอ็ม Team Building Shift Together ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เรียกได้ว่าทั้งสนุกและมีสาระตลอดกิจกรรมเลยทีเดียว จะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะตื่นเช้ากันแค่ไหนนะคะ ชาว เอส เอ็ม ก็มากันอย่างพร้อมเพรียง ด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้ม จากนั้นก็ทำการลงทะเบียน พอนับจำนวนสมาชิกกันครบเสร็จสรรพแล้วนะคะ ก็ได้เวลาออกเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางกันแล้วค่ะ
Two hours later.
หลังจากนั้นไม่นานเราก็ถึงสยามแอทสยามดีไซน์โฮเทลพัทยากันแล้วค่ะ ทุกคนนะคะก็ได้พักผ่อนพร้อมรับประทานของว่างสุดอร่อย เพื่อเตรียมตัวเริ่มกิจกรรมที่ห้องประชุมกันค่ะ ในส่วนของกิจกรรมนำเสนอ Action Plan เราก็ได้รับเกียรติจากคุณประกาศสิทธิ์พรประภา Executive Vice President ของกลุ่มสยามมอเตอร์ส หรือคุณแพทของพวกเรามากล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ เน้นย้ำ Mission Vision Core Value ของพวกเรา จากนั้นคุณเซบาสเตียน ดูปุย Vice President ของสยามมอเตอร์ส ได้กล่าวถึงเป้าหมายที่พวกเราชาว เอส เอ็ม จะร่วมกันก้าวไปในอนาคตค่ะ จากนั้นก็ถึงคิวชาว เอส เอ็ม แต่ละฝ่ายมานำเสนอ Action Plan ของฝ่ายตนเอง ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่ทุกฝ่ายตั้งใจระดมความคิด เตรียมกันมานำเสนอในวันนี้ น่าสนใจทุกหัวข้อ และจะมีส่วนช่วยขับเคลื่อนองค์กรของเราไปยังเป้าหมายที่วางไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายกับกิจกรรม Team Building กับครูพี่อ้อ และทีมงานที่ Energy จัดเต็ม ให้พวกเราได้ร่วมทำความรู้จักเพื่อนใหม่ภายในงาน เรียกได้ว่าวิ่งวุ่นดันกระจายกันเลยค่ะ และใครมีส่วนร่วมก็จะได้รับเงิน วงเล็บเป็นแบงก์กาโม่นะคะ ซึ่งทีมที่ได้รับมากที่สุดก็จะได้รับรางวัลค่ะ หลังจากออกกำลังกายกันได้ที่แล้วนะคะ ครูพี่อ้อและทีมงานได้ให้พวกเราทำแบบทดสอบวัดบุคลิกภาพที่มีชื่อว่า ดี ไอ เอส ซี กันค่ะ ว่าแต่ละกลุ่มมีแนวโน้มบุคลิกเป็นอย่างไร มีข้อดีและข้อควรระวังอย่างไร และมีการนำเสนอสไตล์การทำงานของคนแต่ละกลุ่ม ชอบหรือไม่ชอบ ทำให้ทุกกลุ่มได้เข้าใจคนในหลายประเภท เพื่อที่จะได้ปรับตัวเข้าหากัน และทำงานเพื่อ เอส เอ็ม ได้อย่างราบรื่นค่ะ มาถึงกิจกรรมที่ทุกคนต้องระดมสมองสร้างทีมเวิร์กให้เป็นหนึ่งเดียวกันโดยแบ่งออกเป็น หก กลุ่มค่ะ จากนั้นก็เริ่มแจกอุปกรณ์เพื่อที่จะให้ทุกกลุ่มร่วมใจกันนำวัสดุที่มีนั้นสร้างเป็นสะพานเชื่อมโยงกัน เพื่อให้ลูกเทนนิสเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางนั่นเองค่ะ และเนื่องจากครูพี่อ้อได้กำหนดเวลาให้พวกเราเพียง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ทุกคนทุกกลุ่มก็เริ่มระดมสมองกัน มีการแบ่งหน้าที่ แบ่งจุดรับผิดชอบ แบ่งอุปกรณ์กันอย่างเป็นระบบเลยค่ะ เวลา สี่สิบห้า นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าสะพานที่พวกเราชาว เอส เอ็ม ได้ร่วมกันสร้างมาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ มาร่วมกันนับถอยหลังกันค่ะ
สองหนึ่งปล่อยค่ะ ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว สองเนี่ยเยอะ
เย้ ผลคือถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพค่ะ ก็อยากให้ชาว เอส เอ็ม จดจำบรรยากาศนี้ไว้นะคะ การร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่ายทุกระดับจะส่งผลให้สยามมอเตอร์สของเราก้าวไปสู่จุดหมายที่ตั้งไว้เช่นกันค่ะ สุดท้ายทีมที่สามารถรวบรวมเงินได้มากที่สุดจะได้รับของรางวัลเป็นน้องตุ๊กตาหมีสุดน่ารักค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทีมที่ชนะด้วยนะคะ ในช่วงเย็นหลังจากทุกท่านพร้อมใจกันแต่งตัวให้เข้ากับทีม Colorful Night Party เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยนะคะ ในงานมีกิจกรรมประกวดการแต่งกายด้วยค่ะ โดยมีผู้สมัครทั้งหมด สาม ทีม สรุปทีมที่ชนะไปอย่างเฉียดฉิวคือทีม Colorful Feel ค่ะ นอกจากนั้นภายในงานยังมีผู้ใหญ่ใจดีแจกอีกหลายรางวัลเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ฟรีสไตล์สนุกยาวกันค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็อยากให้ชาว เอส เอ็ม ทุกคนจำบรรยากาศแห่งความสนุกและความร่วมใจกันไว้ เวลาทำงานหากมีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนะคะ ก็ให้นึกถึงความสุขของวันนี้ ร่วมมือร่วมใจกันแก้ปัญหาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมกันค่ะ
สาเหตุที่เราต้องมีการจัด team building นะคะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเรามีคนหลากหลาย gen มากที่มาทำงานร่วมกันในสยามกลการ เราจะทำยังไงที่เราจะหล่อหลอมให้มา blend ให้มาทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ เนื่องจากว่าทางท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ตาม mission ที่บอกว่าทำไงเราจะเอ่อ create opportunity of growth and contribution ก็คือต้องให้โอกาสพนักงานในการที่จะได้มีการเติบโต แล้วก็ให้มีความสุขเพราะเขามีความสุขเขาก็จะ contribute ให้กับบริษัท จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องมีการทีมทำทีม collaboration กันเพื่อให้เกิดการ sync กัน แล้วก็มองเป้าหมายเดียวกันค่ะ
ก็กิจกรรมของวันนี้นะครับทำให้เรามีความสุขนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วก็ตัวของเราเองด้วยครับ
วันนี้ก็สนุกมากค่ะ เพราะว่าเราได้รู้สึกว่าเราได้เข้ากันมากขึ้น เรามีการได้ร่วมทำกิจกรรม เราได้เข้าใจกันมากขึ้นในแต่ละฝ่ายค่ะ
Happy นะคะทำงานแบบเป็น family เลยค่ะ
ก็วันนี้ที่มา team building ครั้งแรกกับทาง เอส เอ็ม นะคะ ก็รู้สึกดีมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ทำ เอส เอ็ม Team Building ครับ ทำให้เพื่อแบบเข้าใจกันครับ แล้ว รู้ว่าเราแบบเหมือนกันครับ อยากทำดีที่สุดครับสำหรับบริษัทสำหรับเราสำหรับการพัฒนาของเราครับผม อ่าแล้วแบบ วันนี้ทุกคนก็อารมณ์ดีครับ ทุกคนแบบตั้งใจทำครับแบบเป็น team building นะครับ ก็ขอขอบคุณพนักงานของสยามมอเตอร์ทุกคนนะครับ ภูมิใจมากนะครับแบบ ขอมีความสุขนะครับ แล้วขอมีแบบแรงจูงใจเพื่อ roadmap ของปีหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ Thank you ครับ